คูจ่จีนสุดฮอตนะฮะไบรท์วินล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เผยว่าตอนนี้กำลังซุ่มซ้อมเตรียมโชว์สเตปแดนซ์ในคอนเสิร์ตแฟนโทเพียที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับแถมพวกมันจะมีแฟนมิทติ้งออนไลน์กับแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์อีกด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นแฟนมิทติ้งต่างประเทศครั้งแรกจะมีอะไรพิเศษบ้างทั้งคู่อมว่าขออบเอาไว้ก่อน ส่วนความคืบหน้ากรณีที่หนุ่มไร้เนี่ยได้ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทเครียนคีย์บอร์ดนั้นเนี่ยครับเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ให้ทนายส่วนตัวเนี่ยเป็นคนจัดการถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเราที่ล่าสุดที่เราจะมีก็จะเป็น แฟนโปเปียครับวันที่ยี่2บเอ็บพฤศจิกายนนี้ครับเต็มตัวไปถึงไหนคะตอนนี้ก็ซ้อมทั้งทั้งร้องทั้งเต้นอยู่ใช่มันจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูครับใช่เต้นด้วยค่ะเต้นด้วยครับโอไม่ต้องห่วงเลยฮะเรื่องเต้นในฝุ่นก็เก็บไว้โชว์แฟนโปเปียล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น มันนิลาไลฟ์ใช่ครับ The Boy s ชว w แฟนมีช่วยแฟนมีครับเป็นแฟนมีเฉพาะสำหรับชาวฟิลิปปินส์โดยเฉพาะใช่ก็คือจะเป็นไลฟ์ที่ชาวฟิลิปปินส์จะดูได้เท่านั้นพี่ไปขออนุญาตถามเป็นเรื่องคดีความไม่ทางไหนนัแล้วตอนนี้จริงๆตอนนี้ส่วนตัวผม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 กอบอำนาจให้ทางทีมพี่ทนายแล้วก็ทางพี่พี่ที่บริษัทจัดการแล้วจริงๆผมยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้รับอัปเดตเลยแต่ถ้ามีมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรีบมารีบอัปเดตให้พี่ทราบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม i n s i g h t News Tonight ในช่อง Twin s i h e HD ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบส,สดๆสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Twin Size HD นะคะและช่องทางอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ